ผมเบิ่งมาร์กตัวนี้เวลาเฮ็ดอันนี้มันตรงมันได้แนวกันนะครับ นี่ขีดขีดอยู่นี่ครับมันจะมีขีดอยู่นี่ ขีด ขีดอยู่นี่กับขีดอยู่นี่มันจะได้แนวกับตัวนี้นะครับ จะเป็นระนาบ ก็ขยับเบิ่ง วาล์วไอดีไอเสียก็ต้องขยับได้นะครับขยับได้นำกัน อันนี้คือจังหวะอัดสุดลูกสูบมันขึ้นสุดแล้วนะครับ เราก็จังสิมา ถอดตัวกลางแล้วก็ถอดน็อต เบอร์แปด ก็จะเปิดฝาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาชีพช่างก็ อาศัยต้อง สิเอิ้นวางได้ล่ะพี่น้อง ต้อง ต้องมึนแน่ต้อง ขยันม้างครับต้องรักการม้าง ก่อนสิซ่อมได้ก็ต้องม้างซะก่อนพี่น้อง ม้าง ม้างแล้วก็จำว่าเราเอาตัวใดถอดออกแล้วก็ ประกอบคืนให้มันได้คือเก่ามันก็ ไปเป็นช่างแล้วครับพี่น้อง ช่างม้าง ม้างได้ซ่อมบ่ได้ก็มีครับม้างแล้วก็จั่งซ่อมมันได้เขาจั่งเอิ้นช่างซ่อม ใหม่ๆผมเฮ็ดใหม่ๆแต่กี้ก็ ญี่ปุ่นทำอะไหล่เกินเรื่อยครับ ประกอบเข้าไปแล้วเหลือน็อตโตสองโตเนี่ย อันนี้ครับ ถ้ายันน้ำมันมันเอียงมากก็อันไหลมากก็เอียงไปทางพุ่นจักหน่อยก็ได้นะ หาแนวหนุนไว้ให้น้ำมันมัน ให้น้ำมันไปทางพุ่นอย่ามาทางพี่ไหล เพราะว่าผมปล่อยมันไหลทันได้หมดพี่น้อง ตัน เรียบร้อย ออกง่ายๆนะพี่น้องถ้าได้คายหมดมันก็อ้าแล้ว มั่นใจว่าหมดทุกตัวแล้วก็ จับโยกโยกเบิ่งพี่น้องมันก็ออกแล้ว ปั๊บ นี่ล่ะ อันนี้เขาเอิ้น บางคนก็เอิ้นมัดข้าวต้ม มัดไฟมัดข้าวต้ม พี่น้องเอาเบิ่ง โซ่มันย่านคักหลาย นะ โซ่มันย่านคักหลายมากไฟเพี้ยนเห็น มันย่าน ย่านคักก็นะ ย่านคักเลย พอมาหมุน มากไฟเหรอพี่น้อง พี่น้องเห็นปะ บ่ชัดบ่ชัดเอาไหม เปิดไฟมันบ่ชัด นี่นะ แนวแนวนี่ที่จริงมันต้องอยู่จังสีเนาะพี่น้องนี่ ที่จริงขีดขีดขีดนี่สองขีดนี่นะ นี่ขีดตัวนี้หนึ่งขีดตัวนี้ ขีดตัวนี้ กับขีดตัวนี้ มันจะต้องขนานจังซี่ แต่ว่าที่นี่ขีดมันเฉียงอยู่จังซี่พี่น้อง ขีดมันเฉียงอยู่จังซี่ ขีดมันเฉียง แทนที่มันสิอยู่ระนาบนี่ แต่มันเฉียงมากจังซี่ ผมเข้าใจว่า โซ่มันเคลื่อนไปประมาณสัก ฟันหนึ่ง มันย่าน มันได้เฮ็ดให้ ถ้าเคลื่อนไปอีกนิดนึงเนี่ย คิดว่าว่าวคงจะยันนะจะ ตำหัวลูกสูบแน่นอนเลยพี่น้อง คิดว่านะ อันนี้เห็นก่อนหรือก่อนก็โชคดีไป ก็มาทำการถอด ปกติมาร์กตัวนี้มันจะมีติ่งอยู่นี่คือกัน น้องไหม มันก็จะมี ขีดเนี่ย ขีดนี่ต้องมาตรงเห็นไหม ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเดี๋ยวได้ ขีดตัวนี้เนี่ยเนี่ย ขีดมันมีขีดหนึ่งอยู่นี่ ก็ต้องตรงติ่งหน่อยๆสีอะไรสีอะไรดีเนี่ยเนี่ย จะต้องตรงติ่งนี่ติ่งนี่กับขีดนี่ก็ต้องตรงกันนะนะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย ขีดตัวเนี้ย ขีดตัวนี้พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ น้องอาจจะบ่ค่อยเห็นบ่ขนาด ขีดตัวนี้ ครับตัวนี้มันจะต้องเป็นแนวนี้เด้พี่น้องมันมันจะบ่เฉียงมากสิ อันนี้โซ่มันย่านมันเฉียงไป ตำแหน่งการจุดระเบิดของหมากไฟมันก็เลยเพี้ยนรถมันก็สตาร์ทติดยากคือเมื่อกี้ล่ะติดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หรืออาจจะว่าขี่ไปเราก็เร่งบ่ออกบ่มีกำลังใน ในรอบเกียร์สูงในรอบสูงก็เป็นไปได้พี่น้อง บางตัวก็ถอดง่ายครับบางตัวก็ถอดยากตัวนี้ ก็เอาผ้าจับนี่ผู้นึงนั่นเฮ็ดผู้เดียวมันก็เลย ผมบ่อยากเอาไขควงขัดนี่พี่น้องยันมันเป็นห้อยยันเสื้อเขาเจ้าเป็นห้อย ผมก็เลยใส่วิธีเดี๋ยวไปหาบล็อก มายิงออกเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ บางครั้งถ้าเครื่องไม้เครื่องมือบ่พร้อมก็เฮ็ดงานลำบากอยู่เดะครับ เออ บ่สิออกก็ออกง่ายพี่น้อง อันนี้ก็เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ สี่นะพี่น้องนะ
ครับหลังจากที่ ถอดออกแล้วเราก็มาใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ เครื่องมือพิเศษนี่ก็ มีขายได้ครับตามท้องตลาดทั่วไป จะเป็นตัวดูดจานไฟครับ ขออนุญาตตัดเสียงนะครับเสียงรบกวนหลายถึงเสียงหมาเห่าเสียงหยัง ก่อนจะถอดตัวดูดจานไฟก็ขันเข้าไปสุดแล้วก็เคาะเคาะเข้าแล้วก็ ตอกเข้านิดนึงแล้วก็เคาะหมุนออกครับมันจะได้ออกง่ายๆถ้าบ่ตอกหัวเนี่ยมันจะหมุนออกยากนะครับ เมื่อมันออกมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นเกลียวหยาบนะครับมันจะถอดได้รุ่นเวฟร้อยสิบ ไอ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ถ้าเวฟร้อยจะอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับรูปร่างหน้าตาผู้ใดบ่เคยเห็น หลังจากนั้น เราก็สิมา ตรวจเช็คว่ามันเป็นอิหยังครับ เบิ่งใกล้ๆที่ผมเห็นเนี่ยมันบ่ชัดปานใดครับแต่ก็มีเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนี่เกลียวล่มนะครับเฟืองล่ม อ่ายางกิ้งโซ่ยางกดโซ่ตัวบนนี่เบี้ยวเลยนะครับ เกิดจากการขี่ที่รุนแรงหลายเติบผมว่าถึงขนาดต้องเบี้ยวแล้วก็สึกนำเลยนะครับ เดี๋ยวสิถอดให้เบิ่งครับ ว่าเบี้ยวน้อยเบี้ยวหลายปานใด ถอดก็คล้ายเบอร์สิบสองครับ คล้ายเบอร์สิบสองออกมามันก็จะมีมีบูทนั่นก็ระวังอย่าให้บูทหายเถอะ มีบูทอยู่ข้างในนะ สภาพนี่ก็ ถือว่าคักแต่ครับปกติมันจะต้องตรงนะครับมันจะบ่ได้เบี้ยว แต่ว่าตัวนี้ ยางกิ้งก็สึกแน่อยู่ครับเห็นไหม สังเกตบ่ครับ มันเบี้ยวเลย มันบ่ตรง ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับแต่อย่าลืมบูทที่ผมว่านี่ครับมันจะมีบูทอยู่ข้างในนี่ ล็อกไว้ ขั้นตอนต่อไปก็สิมา ถอดยาง กิ้งโซ่ตัวกลางครับเพื่อเบิ่งว่า มันสึกส่ำใดมันคือเฮ็ดให้ยานคักแท้ ถอดน็อตเบอร์สิบครับเก็บไว้ ถอดออกมาครับ ก่อนถอดก็ต้องถอด เฟืองโซ่ครับ เฟืองโซ่ถอดออกมาแล้ว ก็เอะใจอยู่ยังคือบ่ออกคือบ่เห็นเอามือล้วงเข้าไปแล้วบ่เห็นนะครับ ถอดโซ่ออกมาครับ โซ่ได้ทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ยานแล้ว ล้วงเข้าไป อ้าวบ่เห็นครับ แปลกใจ เห็นแต่เหล็กกลมๆ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งครับ เหล็กกลมๆนี่ก็คือเหล็กบูทแกนกลาง ที่มันอยู่กับยางกิ้งโซ่ตัวกลางนะครับเนาะที่ติดอยู่กับเสื้อนะครับ เห็นไหมตัวนี้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งตัวตัวเดิมๆมันนะครับ มันจะมีบูทเหล็กอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เบิ่งตัวเดิม ซึ่งยางกิ้งโซ่ตัวนี้ก็เคยเห็นอยู่ครับ แต่บ่เคยเห็นถึงขนาดสภาพแบบว่าเหลือแต่เหล็กเนาะครับเนาะ ผมเห็นแต่มันอาจจะเหลือยางติดนำแหน่ แต่ว่าคันนี้นี่เหลือแต่เหล็กเลย ผมก็เลยบ่แปลกใจดอกว่ามันเป็นหยังคือเฟืองมันคือข้ามร่องหนึ่งนะครับ เนี่ยปกติมันจะอยู่ในกลางนะครับ มันจะมียางอยู่ข้างนอก ตัวนี้เป็นตัวกลางตัวสำหรับขันน็อต เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็ล่มครับ นี่แหละคือปัญหาเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนี่ การถอดของช่างนี่ก็จะต้องเอาว่าง่ายๆว่าใส่ความชำนาญจักหน่อย เดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ